พาเดินชมผืนป่า มีต้น ดินฟ้า ต้นมะนาว ต้นสะเดาจืด ต้นมะม่วง ต้นขนุน ต้นมะพร้าว แล้วก็เดินมาเจอต้นประดู่ใหญ่ เห็นไหม นี่คือต้นประดู่ใหญ่ นี่คือป่ามะม่วง มะม่วง ป่ามะพร้าว ป่ามะม่วง ให้ดูอีกครั้ง ประดู่ใหญ่ สูงมาก ต้นใหญ่มาก แบบต้นนี้คือต้นมะค่า ต้นมะค่าใหญ่ แต่เขาตัดยอด เมื่อก่อนก็สูงมาก แต่เขาตัดยอดทิ้ง นู่นเป็นหมู่บ้านคน นี่เป็นสวนใกล้ๆบ้านนี่แหละ ต้นมะค่าต้นนี้ก็อยู่มานานมาก ความจริงอะสูงมาก แต่เขาตัดยอดทิ้ง ก็ขอลงแค่นี้นะ